คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาละครับผมนะตอนนี้ก็อยู่กับเกมอะไรวะ ไอ totem ในสักอย่างนะครับผมนะผมไม่รู้จักนะฮะ ผมไม่ค่อยคือเกมนี้เนี่ยผมตั้งแต่มันออกมานะผมเคยเล่นแค่รอบเดียวเอง จริงๆเลย ถ้า stream นะใครไม่ขอผมก็ไม่เล่นอ่ะ ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน จริงๆ เคยแค่ครั้งเดียวมันดูสึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูหน่อยเดี๋ยวมาลองรอบนี้หน่อยดิจะลองว่าดูดิมันจะได้ไหม จะศึกษารายจ่ายมันใหม่หน่อยฮะ เอาเดี๋ยวมันดูเล่นไปมันกินอย่างเดียวเลยแดกอย่างเดียวเลยดูดิ หน้าเนี่ย ดูไหมเนี่ยวายมาสวยบึ๊บเข้าไปได้หน้าเขียวอ่ะงูหัว งู เอา ปุ๊บได้โอ้วายปุ๊บ ได้นางงูเว้ย ได้นกเว้ย เขียวเฉยเอา โอ้โห เอาเฮ้ย เอา วายโหวายไม่ได้ใช้อะไรวะเนี่ย เป็น12นี่ไปเป็น12นี่ไป เป็น12นี่ไป ปึ๊บ ปึ๊บ หวังว่าผมไม่หมดตูดนะหวังว่าผมคงไม่หมดตูดนะหวังว่าผมคงไม่หมดตูดนะฮะ เอาเปลี่ยนไปอ้าวแจ่มครับผมได้หน้างูมาดีครับเนี่ย นี่ครับผมได้หน้างูมาเป็นไงอะ ถือว่าได้อยู่นะ โอ้โห เอาผมอยากจะรู้ว่า ถ้าแบบว่า สามแถวอะเหมือนกันหมดอะมันเปลี่ยนเหมือนกันหมดอะเป็นยังไงวะ ปึ๊บ โอ้ผมเห็นแบบว่าเมื่อกี้เห็นมันมีเปลี่ยนสองแถวเหมือนกันใช่ป่ะ ถ้ามันเปลี่ยนมาให้แบบว่าสามแถวเหมือนกันหมดอะ มาจ่ายยังไงวะหรือว่าต้องมาเฉลี่ยตัวคูณอีกเหรอ ปุ๊บปุ๊บ เอ้าคูณหนึ่ง คูณหนึ่งก็เหมือนไม่ได้คูณอะเอ้าคูณหนึ่งก็เหมือนไม่ได้คูณ <coughs> เนี่ยวายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ไง ฟีเจอร์คู่อ๋อ นี่อย่างนี้ฟีเจอร์คู่ถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะ คูณได้คูณเอาคูณห้า โอ้โห ตายครับ น้อยเกิน ไอ้หัวงู ขอเยอะๆหน่อยได้ไหมโอ้ น้อยเกินไปน้อยเกินไปขอเยอะหน่อย จึ๊บเข้าไปดิ บุกเข้าไปอีกทีนึงเอา <coughs> สวยนี่ไง บอกแล้วว่าสวบมันแน่นอน มีหน้าจิ้งจอกจิ้งจอก เอาวายคู่อีกแล้วครับผม เอาละเอาละเอาละอันเนี้ยนกอินทรีผมรู้เลย นะฮะไอตัว แถวกลางนะฮะ กลางนะฮะ ปุ๊บเข้าไปเป็นไงเท่าไหร่เท่าไหร่ไหนดูดิ ก็950 บาท แจ่มไป อีกแล้ววายคู่มา นี่ครับผมนี่แหละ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 ของดี เฮ้ย นี่แหละครับผมนะฮะ นี่แหละครับผมนะ ปึ๊บ วายมาสวยปุ๊บ ยังดีนะคือว่าแต่ก่อน ตอนผมเล่นอะ ไม่ด่วนสรุปไม่ด่วนสรุปเกมนี้นะ แต่เกมก็ถือว่าโอเคอยู่นะได้อยู่อ่ะ ก็ถือว่าได้อยู่ ปั๊บเข้าไปโอ้สวย แล้วจ่ายก็จ่ายได้เรื่อยๆนะผมจะจ่ายก็จ่ายได้เรื่อยๆนะฮะ เอาง่ายดีอ่ะ ไม่ปั่น เกมคนปั่นอย่างเดียวเลยอ่ะคนยักปั่นปั่นปั่นไม่เข้าไปเอ้ย ปั่นมันเข้าไป ปั่นไม่อย่างเดียว เอาจริงเกมคนสั่งปั่นเลย <coughs> ไม่มีฟรี ไม่มี scatter ครับผมเป็นเกมที่ไม่มี scatter นะฮะ ไม่มี scatter นะฮะ <coughs> อยากปั่นปั่นไปดิปั่นไปเลยไม่มี scatter ปั่นอย่างเดียว เดี๋ยวโอ้โห auto 50 รอบดู อ่ะผมขอ auto 50 รอบแค่ไหนแค่นั้นจบได้แค่ไหนแค่นั้น มาดูนี่เป็นยังไง เกมนี้ คนที่แบบว่าโอ้ยนั้นแบบว่าสนุกอ่ะนั่นแบบว่าเอ้ยชอบปั่นเนี่ยแหละ คนเรามันจะมีสองแบบนะครับผมนะฮะเล่นเอาสนุก เสียตังค์เล่นเอาสนุกนะฮะผมกับเสียตังค์ เล่นเอาตังค์นะครับ มันต่างกันนะ มันมีสองแบบนะคนเราอ่ะคนเรา มันไม่เหมือนกันนะ มันมีจริงๆนะที่บอกเฮ้ยเล่นเอาสนุกอ่ะเอ้ย ได้เกมเฮ้ยมันสนุกดีว่ะ เฮ้ย แต่อันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในโหมดของคำว่า เอ้ย สนุกดีว่ะ เล่นเอาสนุกก็ได้อยู่ นะ แต่เล่นเอาเงินเอากำไรผมไม่แนะนำเกมนี้เลยโอ้โห แดกยากแดกยากแดกยากแดกเย็นฮะ วับเข้าไปดิวับวับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว โอ้ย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  พุ่งเข้าไป ปากเข้าไปอีกทีโอ้โห เอ้า เอ้าเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห10รอบท้ายรอบท้ายต้องจ่ายดิวะ รอบท้ายต้องจ่ายดิวะ เฮ้ย โอ้ย โอ้โหแค่นั้นแหละ งั้นก็แค่ไหนแค่นั้นนะฮะ โอเค รู้เรื่อง โอเคกันนะครับผมนะผมก็ ขอจบตรงนี้เลยแค่นี้พอ ไม่ไปต่อ เดี๋ยวหมดตูดนะครับ สำหรับวันนี้ bye bye ใครอยากจะตามนะฮะ ใต้คอมเมนต์เลยค่ายที่ผมเล่น